ห้า กองหลังดีที่สุดใน eFootball ในภาค สองพันยี่สิบห้า ความคิดเห็นส่วนตัวเหมือนเดิมนะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปที่แล้วเราจัดอันดับกองหน้าไปแล้วใช่ไหมครับงั้นคลิปนี้เรามาจัดอันดับกองหลังกันบ้างดีกว่า โดยนักเตะที่ผมนำมาจัดอันดับในวันนี้เป็นนักเตะที่ผ่านการใช้งานจริงและประสบการณ์จริงของตัวผมเอง ถ้ามีตัวไหนหลุดโผไปและทุกคนคิดว่าควรอยู่ใน top ห้า ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดใจแล้วไปชมกันได้เลยครับ อันดับ ห้า อเล็กซานโดร เนต้า โดยเนต้าร่างทีมชาติถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองหลังยอดนิยมเลยครับ และผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะเคยลองนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าครบเครื่องเลย ทั้งค่าพลังเกมรับที่สูงเสร็จฟ้าและความเร็ว ความแข็งแกร่ง และลูกกลางอากาศนี่ถือว่าให้มาครบเลยครับ และเขาก็มาพร้อมส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรถือว่ารูปร่างดีเลยครับในตำแหน่งกองหลัง ซึ่งส่วนตัวที่ผมเล่น เอ ไอ การวิ่งการเข้าปะทะดักบอลถือว่าทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆเลย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มีเรื่องให้ติอยู่เหมือนกันครับ นั่นก็คือเรื่อง balance ที่ค่อนข้างน้อย หากกองหน้าที่มีความคล่องพลิกบอลไปพลิกบอลมา หรือเปลี่ยนทิศทางการเล่นแบบกระทันหัน เขาก็อาจจะตามได้ลำบากนิดนึงครับ และอีกหนึ่งอย่างคือค่าพลังการโหม่งครับ ถึงเขาจะมีส่วนสูงที่ดีและมีสกิล Aerial Force ที่ช่วยเรื่องการโหม่งในกรอบเขตโทษ แต่บางจังหวะที่เขาควรจะชนะ แต่ก็มีบ้างเหมือนกันครับที่โหม่งแล้วหาบอลไม่เจอ แต่จุดนี้ก็เป็นไม่บ่อยครั้งครับให้อภัยได้ สรุปโดยรวมแล้วเนต้าก็จัดว่าโหดเลยครับและครบเครื่องเลย อันดับที่ สี่ ลือยงตูราม โดยตูรามนั้นมาในตำแหน่งแบ็กเกมรับ แต่เราก็คงรู้กันนะครับ หากนำเขามาปรับค่าพลังเป็นสายเกมรับ แล้วนำมาเล่นเซนเตอร์ เขานั้นจะ bug ขนาดไหน ด้วย base ที่เขาเป็นแบ็ก หากนำมาเล่นเป็นเซนเตอร์ การครองบอลการจ่ายบอลของเขาเทียบกับเซนเตอร์ด้วยกันนั้นถือว่าสูงเลยครับทำให้จุดนี้เป็นข้อได้เปรียบตัวอื่น หากโดน press ใส่หนักๆ หรือรับบอลแล้วโดนกดดัน กองหลังก็จะมีจังหวะที่ต้องจับบอลแต่งบอลอยู่ระดับหนึ่ง แต่ตูรามนั้นเขากลบจุดอ่อนส่วนนี้ได้อย่างดีเลยครับในตำแหน่งเซนเตอร์ และค่าพลังการเล่นเกมรับก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อยู่ในระดับ เก้าสิบ ไปปลายๆถึง หนึ่งร้อย ถือว่าเหลือใช้มากครับสำหรับกองหลัง และอีกหนึ่งจุดแข็งของเขาเลยคือความเร็วครับ ทั้งสปีดต้นสปีดปลายที่แตะ เก้าสิบ ทั้งสองค่าพลังเลยทำให้กองหน้าสายความเร็วทั้งหลายนั้นโดนเขาเก็บเข้ากระเป๋ามานักต่อนักแล้ว และอีกหนึ่งจุดที่ทำได้ดีเลยคือเรื่อง balance ครับ หากกองหน้าพลิกบอลหมุนหลบหมุนหลอกเขาก็สามารถพลิกตัวตามได้อย่างสบายๆ ส่วนจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของเขาเลยคือการเล่นลูกกลางอากาศครับ เพราะถ้าคุยเรื่องส่วนสูงในตำแหน่งนี้ ถือว่าตูรามไม่ได้สูงมากเลยครับ ด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร หากกองหลังเตี้ยกว่าหรือพอๆกันเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นสายเปิดโหม่งนี่เขาอาจจะแพ้ทางเลยเต็มๆ เลยทำให้จุดนี้เขายังไปไม่ถึง top สาม ในใจผมนั่นเองครับ อันดับ สาม เปาโล มัลดินี โดยมัลดินีร่างนี้ก็มาแนวเดียวกับตูรามเลยครับ นั่นก็คือกองหลัง off style แต่สิ่งที่ทำให้มัลดินีนั้นอยู่อันดับสูงกว่าตูราม ส่วนตัวผมนั่นก็คือเขากลบจุดอ่อนในลูกกลางอากาศของตูรามได้นั่นเองครับ นั่นเลยทำให้เขาสามารถหยิบมาเล่นได้ทุกเกม แต่ก็จะมีเรื่องสปีดครับที่ตูรามนั้นทำได้ดีกว่าแบบเห็นได้ชัด ทุกวันนี้เลยมีข้อถกเถียงกันตลอดเวลาเลยครับว่าสองตัวนี้เนี่ยใครดีกว่ากัน แต่ส่วนนี้ต่างคนก็ต่างมุมมองนะครับ ความชอบของเราไม่เหมือนกันก็ไม่ได้แปลว่าใครจะผิด ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของมัลดินี่กันบ้าง โดยมัลดินี่ซึ่งเดิมทีนั้นเป็นแบ็กมาก่อนทำให้ค่าพลังการครองบอลการจ่ายบอลของเขานั้นถือว่าสูงมากๆเลยครับทำให้เขานั้นเป็นอีกหนึ่งตัวที่โดนไล่บอลแล้วเขานั้นเสียบอลได้ยาก เอาตัวรอดได้ดี แถมจ่ายบอลได้แม่นยำอีกต่างหาก ซ้ำยังถนัดสองเท้าอีกทำให้เขายืนได้ทั้งหมดเลยครับในแดนหลังไล่ไปตั้งแต่แบ็กซ้ายเซนเตอร์หรือแบ็กขวาทำให้ความหลากหลายของเขานั้นสูงกว่าเซนเตอร์ตัวอื่นๆและค่าพลังเกมรับของเขานั้นก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าสูงมาก บวกกับส่วนสูงของเขาที่ หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรทำให้เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเลยครับถึงจะไม่ได้สูงมากแต่ค่าพลังการกระโดดและโหม่งของเขานั้นก็แตะ เก้าสิบ ทั้งคู่ครับทำให้การเล่นลูกกลางอากาศก็ไม่ได้แพ้ใครง่ายๆแต่จะเรื่องความเร็วที่แตะ เก้าสิบ อีกทำให้เราหาจุดอ่อนของเขาได้ยากมากๆเลยและนั่นก็ทำให้บาลดินี่คงไปอยู่ใน top ห้า ของหลายๆคนได้สบายๆเลยครับอันดับสองเวอร์จิล ฟานไดคนที่ติดตามหรือดู stream ผมตั้งแต่แรกๆก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าฟานไดนั้นเป็นลูกรักของผมขนาดไหนไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหนฟานไดก็เป็นตัวจริงให้ผมมาตลอดเรียกได้ว่าตัวติดกันจัดๆเลยครับระหว่างผมกับเขาสิ่งที่ทำให้ฟานไดขึ้นมาอยู่อันดับสองในใจผมก็ได้มีหลายปัจจัยด้วยกันครับซึ่งถ้าพูดถึงเขาก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบจบมากๆโดยรูปร่างที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรทำให้ลูกกลางอากาศของเขานั้นกินเรียบเลยครับและด้วยส่วนสูงขนาดนี้สิ่งที่ตามมาก็คือแขนขาที่ยาวทำให้การที่มีเขาอยู่ในแดนหลังทำให้กองหน้าคู่แข่งนั้นรู้สึกว่าเกะกะมากๆครับและด้วยที่ร่างนี้มาพร้อมกับ skill long range tackle ทำให้ขาของเขานั้นยาวเข้าไปอีกโดยฟานไดร่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีค่าพลังที่ over แตะหนึ่งร้อยทุกค่าพลังแต่ เก้าสิบ ปลายๆก็ถือว่าเหลือๆแล้วครับสำหรับเขาไหนจะความแข็งแกร่งที่สูงมากๆอีกต่างหากเรียกได้ว่าใครที่โดนชนโดนเบียดกับเขานี่สวดมนต์รอได้เลยครับและถึงจะดูดี perfect ขนาดไหนเขาก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันครับแต่ถึงจะเป็นจุดอ่อนก็อ่อนได้ไม่เต็มปากครับนั่นก็คือเรื่องความเร็วจริงๆเขาก็ไม่ได้ช้านะครับถ้าอัพสายความเร็วเนี่ยก็ค่าพลังแตะ เก้าสิบ ได้เหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับคนอื่นๆใน list เนี่ยฟานไดก็เร็วน้อยสุดแล้วครับแต่สำหรับบางคนรวมถึงตัวผมก็ไม่ได้ค่อยได้เอาเขาไปวิ่งไล่หรอกครับแค่รอเล่นดักจังหวะยืนโซนรอแย่งบอลเท่านั้นเองเลยทำให้เขานั้นยึดตัวจริงของผมมาได้ถึงทุกวันนี้และมาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะครับอันดับนี้ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์และปฏิเสธได้ยากจริงๆนั่นก็คือโรนัลอาราโจสัตว์ประหลาดแห่งวงการเป๊นั่นเองโดยอาราโค big time ร่างนี้เรียกได้ว่าดาวค้างฟ้าได้เต็มปากเลยครับเพราะว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักกี่ปีเขาก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดโดยอาราโคนั้นเรียกได้ว่า perfect ได้จริงๆครับสำหรับกองหลังตูรามขาดอะไรบาลดินี่ขาดสิ่งไหนก็จะมีเขานี่แหละครับที่กลบทุกจุดอ่อนได้หมดอาราโคร่างนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นกองหลัง off style ทำให้การครองบอลการจ่ายบอลของเขานั้นก็ถือว่าดีเป็นอันดับต้นๆส่วนเรื่องสรีระของเขานั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรแต่มากับค่าพลังกระโดดและการโหม่งที่ เก้าสิบ ปลายๆทำให้เขานั้นเป็นอีกหนึ่งเจ้าเวหาแบบไม่ต้องสงสัยเลยนอกจากนี้เขายังมี option เกมบุกเวลาเตะมุมเขานั้นก็จะโหม่งเข้าแล้วเข้าอีกจนฝ่ายตรงข้ามที่ต้องเจอเนี่ยต้องมีแยงกันบ้างนะครับและอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเลยครับนั่นก็คือความเร็วโดย speed ต้นและ speed ปลายที่แตะ เก้าสิบ ทำให้เขานั้นเหมือนรถถังที่มีความเร็วเทียบเท่ากับ เอฟ วัน ไล่ตามเราคิดดูนะครับว่ามันจะสยองขนาดไหนส่วนตัวผมคิดว่าเขาคือกองหลังเพียงหนึ่งเดียวเลยครับที่ผมไม่รู้ว่าจะติอะไรถ้าให้ติก็อาจจะเป็นที่เขาเป็น off style แต่ถ้าพูดจริงๆนะครับผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาตรงไหนเอาง่ายๆเลยครับนี่แหละครับ perfect man ของกองหลังจริงๆสำหรับอาราโคและนี่ก็คือห้ากองหลังที่ผมคิดว่าดีที่สุดย้ำนะครับนี่คือความคิดส่วนตัวส่วนใครที่เห็นต่างตรงไหนหรือมีใครที่ควรติด top ห้าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว